ที่เก่าแก่โบราณที่คนเขาจะมักจะมาส่องกัน นะ มันจะมีจุดให้เราส่องด้วยนะ เขาจะมีจุดให้เราส่องเข้าไปแล้วจะเห็นสิ่งที่อยู่ด้านในนะครับ ต้องบอกว่าเก่าแก่ของทางวัดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะครับ ห้ามจอดขวางประตูนะครับ นี่ฮะทุกคน มันจะมีจุดเล็กๆจุดหนึ่งใช่ที่ไม่ใช่สิมันจะเป็นช่องนะครับ เราต้องมองเข้าไป ข้างในนี่บอกว่าช่องส่องธรรม เดี๋ยวเรามาส่องกันดูว่าอะไรอยู่ข้างในนะลุ้นระทึกไปพร้อมกันนะทุกคน ตอนนี้นะครับผมกำลังจะทำการส่องดูนะครับว่ามีอะไรอยู่ด้านในนะทุกคน ต้องบอกก่อนนะครับว่าด้านในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้มืดซะทีเดียวนะฮะมันยังพอมองเห็นนะเพราะว่าหลังคาเนี่ยเขาจะมีแสงที่ทะลุออกมาอยู่นะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศด้านในนั้นดูมีมิติมีมนต์ขลังยังไงก็บอกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวเราไปส่องกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บนึงนะทุกคน โหย มันใช่อะทุกคน มันใช่นะฟิลคือแบบ มันมีความลึกลับนะครับมันเหมือนกับ มีอะไรบางอย่างหลบซ่อนอยู่ข้างในนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปส่องกัน นะครับดูเลยนะทุกคน ดูดิทุกคนเห็นป่ะ ดูดิ เนี่ยนะฮะ ดูความบรรยากาศด้านในนะครับ คือด้วยความที่กล้องเนี่ยมันมีการปรับแสงนะฮะถ้าเรามองด้วยตาปกติเนี่ยมันจะมืดกว่านี้นิดนึงนะแต่กล้องเนี่ยมันปรับแสงให้มันดูชัดมากขึ้นก็เลยเห็นภาพเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย และนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ใจกลางของ อาคารเก่าหลังนี้นะทุกคนเห็นว่ามีพระพุทธรูปปางนาคปกนะฮะ เห็นว่ามีพระพุทธรูปปางนาคปกแล้วก็จะมีพระพุทธรูปปาง นะครับปางอุ้มบาทนะครับมีพระพุทธรูปปางอุ้มบาทมีพระพุทธรูปแบบ นะครับยืนปางยืนเนาะ แต่ขณะเดียวกันก่อนที่จะไปถึงพระพุทธรูปเหล่านั้นนะก็จะมีแบบรากไม้นะครับที่เขา เลื้อยลงมาจากหลังคานะครับห้อยย้อยลงมา เนี่ยประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆแค่นี้นะฮะทุกคนเนี่ยพอที่จะมองเข้าไปได้นะครับนะมือเข้าไม่ได้นะครับมือก็เข้าไม่ได้นะครับมันเหมือนเป็นช่องที่ทำเอาไว้ให้คล้อง โซ่เอาไว้หรือเปล่านะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็มองได้แล้วก็จะมียันอะไรแบบนี้นะครับอุณาโลมนะฮะ ศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นที่พิเศษของทางวัดครับที่หลายคนเข้ามากันที่ประตูไม้โบราณแล้วก็ต้องส่องผ่านรูมองเข้าไปด้านในมีเรื่องเล่ากันว่าหลายคนที่ส่องผ่านเข้าไปนะครับเหมือนกับว่าได้เจอกับดวงตาปริศนาที่ยืนมองกลับมาและหลายคนก็เคยเห็นเงาที่เฝ้าอยู่ข้างในแม้กระทั่งเด็กเล็กบางคนเมื่อผ่านศาลาหลังนี้นะครับก็มักจะร้องไห้หรือกับยืนนิ่งสนิทโดยไม่รู้สาเหตุด้วยนะครับ